ที่จังหวัดบุรีรัมย์กันมั่งนะคะ เป็นเรื่องของนโยบายและกะการดำเนินงานของราชการนะคะ ทางจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ได้ฝึกซ้อมดับเพลิงและก็อพยพหนีไฟภายใต้โครงการมหาดไทยแรงงาน สานพลังเครือข่าย ร่วมใจต้านอัคคีภัยในสถานประกอบกิจการและก็หน่วยงานของภาครัฐค่ะ นายปิยะ ปิชนำ ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมกับรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ ได้นำฝึกซ้อมดับเพลิง และก็อพยพหนีไฟ ที่บริเวณอาคารศาลากลางจังหวัดบุรีรัมย์ ภายใต้โครงการมหาดไทยแรงงานสานพลังเครือข่าย ร่วมใจต้านอัคคีภัยในสถานประกอบกิจการ และก็หน่วยงานภาครัฐของจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ซึ่งก็มีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนหน่วยงานภาครัฐ สถานประกอบกิจการ หน่วยกู้ภัย และก็หน่วยงานที่สนับสนุน รวมไปถึงภาคีเครือข่ายเข้าร่วมฝึกซ้อมแผนจำลองสถานการณ์นะคะ ซึ่งการฝึกซ้อมเนี่ยกับแผนจำลองเหตุการณ์เกิดเพลิงไหม้ค่ะ ที่ใต้โต๊ะทำงาน ภายในสำนักงานแรงงานจังหวัดชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดนะคะ ก็มีการตัดกระแสไฟฟ้า ใส่ถังดับเพลิงระงับเหตุ แต่ดับบ่ได้นะคะ ก็มีการรายงานต่อไปยังแรงงานจังหวัด ไฟลามไปสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด แรงงานจังหวัดรายงานต่อผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้ว่าราชการจังหวัดก็สั่งการให้ ปภ. ดำเนินการประสานหัวหน้าสำนักงานจังหวัด กดสัญญาณ Fire Alarm สามเทื่อนะคะ แล้วก็ประกาศเสียงตามสายอพยพไฟ แล้วก็ร่วมจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดบุรีรัมย์ กรณีอัคคีภัยศาลากลางจังหวัดบุรีรัมย์ ประสานที่ทำการปกครอง ร่วมกันจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ และก็กำหนดจุดรวมพล และก็ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ บริเวณด้านข้างพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ด้านหน้าศาลากลางจังหวัดบุรีรัมย์ จากนั้นได้สั่งการให้หัวหน้าฝ่ายป้องกันโทรประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ต่อมาก็มีการทำการอพยพเจ้าหน้าที่ทุกส่วนราชการไปยังจุดรวมพลหน้าศาลากลางจังหวัดบุรีรัมย์ โดยให้เดินตามผู้นำยกธงอพยพหนีไฟลงทางบันไดหนีไฟ แล้วก็มอบให้ตัวแทนรายงานการตรวจนับบุคลากร ผู้บาดเจ็บ ความเสียหาย ให้กับผู้บังคับบัญชาเหตุ ให้ผู้บัญชาการเหตุการณ์นะคะ ก็มีการจำลองผู้บาดเจ็บ และก็ผู้เสียหายระหว่างอพยพจำนวน 6 ราย ผู้บัญชาการเหตุการณ์สั่งการทีมค้นหา ทางด้านเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าก็ได้ตัดไฟ นะคะ แล้วก็หัวหน้าชุดปฏิบัติการได้นำเจ้าหน้าที่ แล้วก็ทีมดับเพลิงเข้าซอยเหลือผู้บาดเจ็บออกจากจุดเกิดเหตุ ระดมกันฉีดน้ำควบคุมพื้นที่จนเพลิงไหม้สงบลง สุดท้ายทุกหน่วยงานก็รายงานผลการปฏิบัติงานต่อผู้บัญชาการเหตุการณ์ ถึงสาเหตุปัญหาอุปสรรคได้รับทราบ ซึ่งการฝึกซ้อมบนโต๊ะ แล้วก็ฝึกซ้อมสถานการณ์เสมือนจริงนะคะ ข้าราชการ แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนก็ต่างให้ความร่วมมือ แล้วก็สามารถปฏิบัติตามแผนได้เสร็จสิ้นอย่างรวดเร็ว แล้วก็มีประสิทธิภาพนะคะ